แป๊บนึง เอาไว้โยไปใส่เอาตังไปใส่หน่อย โอเคจ้า เดี๋ยวให้คุณป้าตังใส่ก่อน
เดี๋ยวเราไปใส่บาตรก่อน
เดี๋ยวโย
มีรถจอดอยู่สี่คัน
ไปเอาตังค์
ยืนตรงนั้นก่อนเดี๋ยวให้ลูกเอาใส่ด้วยสิ
พุทธลีลานะครับ กรุณาเลื่อนหน่อยนะครับรถสี่คันนะครับ
เอาโยไปชี้ยืนตรงนั้นเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ไป
ที่บนลาน
เดี๋ยวเราคุณป้าออกมาก่อน
พระพุทธลีลาเพราะว่าจะต้องไปเล่นกระบวนจะต้องมีกระบวนแห่กันแล้วนะครับ
ฮะ
นี่เขามีขบวนด้วยเห็นไหม
ขอกรุณาช่วยเลื่อนรถหน่อยนะครับสี่คัน
ไปโยไปยืนตรงนั้นก่อนคุณแม่ไปยืนตรงนั้นก่อนเร็วก็
บนลานพระ พุทธลีลาครับ
ไปชี้ไปเร็วก็ไปถ่ายรูปแป๊บนึง หนึ่ง สอง ยืนด้วยกันดิ
ลูกไม่อยากถ่าย
โอเคอยากคนเดียวก็ได้หนึ่งสอง
ครับก็ต้องข่อชี้แจงนิดหนึ่งนะครับสำหรับพิธีถวายผ้าพระกฐินหรือว่ากฐินพระราชทานก็ดี
หนึ งสอง โอเคจะลงปะ
ไปใส่บาตรไปลูกไปเร็วมาโยไป
กฐินหลวงก็ดีนะครับ
ไปโยไปใส่บาตร
ใส่บาตร
วัดไหนที่ได้รับพระราชทานผ้ากฐินพระราชทานหรือเป็นกฐินหลวง
แล้วก็
ก็คือกฐินที่ในหลวงราชินีหรือพระองค์
เห็นไหมคุณป้าเขาแห่แล้วเราไปแห่ป้าแล้ว
ไปถวาย
ชี้มือไป
นะครับ วัดนั้น จะต้องมีเจ้าคุณระดับเจ้าคุณชั้นสามัญขึ้นไปเป็นประธานสงฆ์ถึงจะถวายได้ แต่ถ้าไม่มีเจ้าคุณมีแต่พระครูถวายไม่ได้นะครับ อย่าง
ถ่ายรูปออกมาแล้วสวย
เจ้าว่า
พี่โยถอยออกมาหน่อยลูก
นะครับเดี๋ยวไป
Wayo Wachi ถอยมาลูก
อย่างเช่นตอนนี้ วัดเราเนี่ยตอนนี้ เจ้าวาดเป็นแค่พระครู ต้องนิมนต์ ท่านเจ้าคุณวัดไหน วัดไหน นะครับมาเป็นประธานเฉยไม่ได้มารับกฐิน นะเป็นแค่ประธาน รับผ้ากฐินเฉยเป็นประธานสงฆ์เฉยนะครับ แต่ท่านรับกฐินไม่ได้ ไม่ได้รับอานิสงส์อะไรเลย แค่มาเป็นประธาน
ไปเร็วไปใส่บาตรกัน
ไปใส่บาตรกันเร็วฝากตัว
พระที่จะรับผ้ากฐินได้มีแค่5 รูปนะครับที่จำพรรษาที่วัดนี้นะครับ 5 รูปเท่านั้นที่จะได้รับอานิสงส์ จากการที่ท่านได้รับผ้ากฐินท่านจะได้รับอานิสงส์แค่5 รูปเท่านั้น นะครับวัดอื่น ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าท่านมาแค่มาร่วมพิธี แล้วก็วัดของท่านก็ท่านรับกฐินไปแล้วท่านก็รับอานิสงส์ไปแล้ว ท่านไม่ได้อานิสงส์ที่นี่
เอาใส่ทีละอันนะ
ท่านแค่มาร่วมเฉยๆนะครับ
เดี๋ยวใส่เลยลูก ใส่เลย
เก้าอี้พอไหมครับพอจะ เติมนะครับพอจะเพิ่มตรงไหนสัก จุดได้ไหมเพราะว่า จริงๆแล้วก็ไม่พอหรอกเก้าอี้นะครับ <laughs> แต่ถ้าหากว่าอันตรายนะครับก็อย่าไปตั้งเลยนะครับอยากจะให้นั่งห่างๆกัน เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราเองนะครับ ถ้าจำเป็นเราก็นั่งข้างนอกได้นะ ก็คือไม่เป็นไรหรอกนะครับเราจะได้บุญได้กุศลก็อยู่ที่เจตนา
ใส่เลยใส่เลย
พระเจ้าตรัสว่าเจตนานังภิกขเวกัมมังวัฏามิ
เอาที่คุณแม่ไปเอาที่คุณแม่ไป แม่เอาใส่ซองนี้ด้วยใส่ต้นด้วย
พระเจ้าตรัสว่าเจตนานี่แหละคือตัวกรรม
ใส่เลยเดี๋ยวพี่ถือให้ถ่ายวิดีโอ
คำว่ากรรมภาษาพระแปลว่าการกระทำถ้าเราทำดีก็เรียกว่ากุศลกรรมแปลว่ากรรมดี
โอเคมาพี่โยมาช่วยกัน
ถ้ากรรมไม่ดีทำไม่ดีก็เรียกว่าอกุศลกรรม
มานี่เร็ว
แปลว่ากรรมชั่วนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่ากรรมนี่จึงเป็นคำกลางๆคำกลางๆไม่ดีไม่ชั่วนะครับเป็นคำกลางๆถ้าเราทำดีเขาเรียกว่ากุศล
มานี่มานี่มานี่ วโย
กุศลแปลว่าดี
วโยมาทางนี้ลูกวโย
กุศลกรรมแปลว่ากรรมดี อกุศลกรรมแปลว่ากรรมไม่ดี ยังมีกรรมอีกกรรมหนึ่งเขาเรียกว่าอัพยากตกรรม ก็คือกรรมที่ไม่ดีไม่เลว นะแปลว่าการกระทำเหมือนกันแต่ว่าไม่ส่งผล นะครับไม่ส่งผลดีหรือเลว ภาษาพระเรียกว่าอัพยากตกรรม คือกรรมที่แสดงว่าไม่ดีไม่เลวเป็นคำกลางๆนะครับ
ไอ้ที่เสียบอยู่ไหนไม้เสียบ อ่ะ
เอาไปไว้ตรงมุมโน้นก่อนก็ได้ครับพระป่าครับตรงด้านข้างพระประธานก็ได้เอาไว้ด้านโน้นนะครับขยับเข้าไปนิดนึงก็ได้ไว้ด้านโน้น ตรงไอ้ข้างตู้เอาไว้บนตู้เลยครับบนตู้ นั่นครับตรงนั้นเลยครับผมโอเคครับโอ้ตรงนั้นเลย
มาให้คุณแม่
เวลาที่เราถวายพระป่าเราก็จะมาถวายได้
สาธุสาธุ
นะครับโอเคครับ
สาธุยังลูก
ชี้สาธุยังโอเค บาย อ๋อครับ ขอบคุณครับ ชี้ไปสาธุกับคุณแม่ไหนพี่เอาสาธุเห็นไหมก็ ชี้สาธุมั่ง วโยไปถ่ายกับคุณพี่นางงามไหม วโยชี้ไปถ่ายรูปกับพี่นางงามมาตามมาเร็ว วโยยืนอยู่ตรงนี้วโยไปยืนตรงนี้แล้ว ไปเร็วก็ มาชี้ด้วยมาชี้ด้วยก็ come on โอเค 1 2 1 2โอเค come on มา
ตอนนี้นะครับประธานสงฆ์ ก็คือพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระวิเทศธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสหรือคนไทย ประธานสงฆ์ในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดพระธาตุดอยสุเทพ USA ในวันนี้ ท่านก็เดินทาง
ชี้มาทางนี้มาแล้วก็
เรียบร้อยนะครับ
นู่น
ส่วนทาง นะครับ
ยังหาต้องไม่เจอเลยจะของไปเก็บรถ
ไปครับว่าการถวายผ้ากฐินพระราชทานกฐินหลวง กฐินนะครับ จะต้องมีพระราชาคณะ
ที่เธอเรียกฉันเก็บเอาไว้ใจ ที่คงไปเรียกฉันไป เธอฉันเป็นคนมันชอบ ไม่รักก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำใหญ่ ถามจริงๆเธอมองที่อะไร มองที่จะพักไปหรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนที่สวยขึ้นมา เธอนั้นนะ จะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิ๊กแชรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอัน น้องปันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่ น้องแฟนน้องจิ๋วน้องแอนเป็นอย่าง
เต้นเลยเต้นเลย เต้นเลยเลย
เธอหรือจะมี
เต้นนี้เลยเอาเลยเต้นเลยก็เต้นเลย
ตัวตรงนี้
เต้นเลยเต้นเลย
แบบมาไม่ไกล
เต้นเลยเต้นเลย
เปลี่ยนสไตล์ทุกวัน
ฮะ อ๋ออยากดูเขาเต้นเหรอโอเค
เป็นผมทำไฮไลท์กระเป๋าก็ได้กางเกงที่รีวายจะเด็กแล้ว ยายละคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี ถามจริงๆเธอมองฉันมีอะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนที่สวยขึ้นมา เธอนั่นนา จะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิ๊ฟเชอรี่น้องวายที่บ้านมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องพันน้องฝันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อที่จะตายมาแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่น้องแฟนน้องกินน้องเป็นอย่างบ่เออกันละคุณพี่ หรือจะมีแฟนที่ไม่มีใช้ ด้วยคงมี แบบเหมือนกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันตามแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกสั้นเป็นกลมเส้นผมยังทำไฮไลท์กระเป๋าก็ครบก็ได้กางเกงก็ที่รีวายจะเรียกลำไยแล้วคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้
โยเต้นเลยเห็นคุณน้าเต้นเลยเห็นไหมเต้นเลย เต้นไหม อ่า
ความสนุกร่วมกันอีกหนึ่งเพลงนะคะขอเชิญอาพี่น้องค่ะ มาจับโยกกันได้เลย
เต้นไหมเต้นไหม เห็นไหมคุณยายเต้นแล้วเห็นไหม เต้นเลยเต้นเลย
ได้ยินเสียงบรรเลงดนตรีเหมือนใครตีได้ก่อน เราเครื่องยกบนเวทีต่างนี้เรื่อง หน้าตายิ้มยิ้มยิ้มจะไม่ชายตาไม่ทันเหงาเพื่อความ โยกซ้ายโยกขวารถที่ตามชาเข้ามารวมวง เพลงลูกทุ่งมันนั้นมาเต้นกันให้สนั่นเวที เสียงจริงจังกลองตีออกแตกหักห้ามไม่ได้ขึ้นมาใจฉันเกินร้อยไม่ต้องคอยเวลาใครเก่งกว่าฉันมาวัดกันดีกว่า โยกซ้ายโยก